สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักชาวราศีตุล ลัคนาตุลท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ทำเสียงให้ดังๆหน่อยนะคะ <laughs> เสียงแม่หมอจะหลบๆหน่อยนะคะ ความรักชาวราศีตุลระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีแนวโน้มเป็นอย่างไร การอ่านนะคะเป็นการอ่านทั่วไป ตรงหรือไม่ตรงอย่างไร อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะคะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวหรือดูเป็นแนวทางค่ะ ดูเป็นเพื่อนแม่หมอไปพร้อมกันนะคะ ความรู้สึกของชาวราศีตุลตามหน้าไพ่แม่หมอนะคะ มีไพ่สตรินนะคะ ราศีสิงห์เข้ามานะคะ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังมี การเรียนรู้นะคะ หรือว่ากำลัง เหมือนกับชาวราศีตุลอาจจะก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีเรื่องทำให้คุณเสียใจ ในความรักความสัมพันธ์ ที่คุณกำลังคบหาอยู่ กำลังดูดูกันอยู่ นะชาวราศีตุลคุณกำลังจะเสียใจ คุณเสียใจมาก่อนแล้วกันนะคะ The Tower นะคะ แล้วก็สิบดาบ นะ แต่คุณพยายามที่จะ พยายามที่จะทำให้ความรู้สึกนั้นนะคะ กลับมา เพื่อที่จะรักษา ความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ นะคะ ความสุขที่คุณมี บางท่านอาจเจอเหตุการณ์ที่ รอ นะคะ ยังรักเขาอยู่ ยังห่วงเขาอยู่ ถึงแม้ว่า ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่เหมือนเดิม แต่คุณก็ยังรัก ยังรอเขาอยู่ คุณพยายามนะคะ เป็นอัศวินไม้เท้า พยายามที่จะ ยกตัวเองนะคะ หรือว่าพยายามที่จะขยันมากขึ้น ปรับตัวเอง คุณยังมีวิสัยทัศน์ที่มีการปรับเปลี่ยนตัวเอง เพื่อที่จะ ทำให้สิ่งที่มัน เสียใจหรือว่าความผิดพลาด นะคะ สิ่งที่เรา ผิดพลาดไปหรือเสียใจหรือว่ารู้สึกว่ามันแย่ เราต้องการที่จะทำให้มันดีขึ้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้หรือความรักนี้ไว้ สองไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่หกดาบเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณกำลังพยายามนะคะ พยายามที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พยายามที่จะเปิดใจกว้างมากขึ้นนะคะ กับเรื่องราวที่ผ่านมาหกดาบก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าพักกันไป เรื่องนั้นมันจบแล้วนะคะ มันพักไปแล้วความขัดแย้งนะ หรือเรื่องอะไรที่ในความสัมพันธ์ของคุณทำให้สั่นคลอนหรือว่าทำให้รู้สึกว่ามีปัญหากับความรักนะคะ ตอนนี้มันจบไปแล้วนะ คุณรู้สึกว่า มันเจ็บมากเหมือนกัน หรือว่ามันเสียใจ The Tower แต่คุณก็พยายามที่จะดึงตัวเอง พยายามคิดนะคะ พยายามที่จะปรับเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองให้มันดีขึ้น สองไม้เท้านะ คุณพยายามที่จะ ก้าวเดินต่อไป หรือว่าเรื่องที่มันจบไปแล้วนะคะ คุณก็ยังที่อยากจะทำให้มันยังคงอยู่ไว้เนาะ หรือว่าสื่อสารคุยกับเขา หรือเขาเป็นคนเงียบๆนะคะ เป็นคนเงียบๆ เป็นคนแบบว่าค่อนข้างมีความเชื่อมั่นตัวเองนะ ดังนั้นเนี่ย หรืออาจจะก่อนหน้านี้มีการคุยกัน นะคะ มันก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดเท่าไหร่เนาะ ในความสัมพันธ์ในความรักนะคะ สถานะแค่คนคุยก็มีเกณฑ์ว่าเออสถานะที่กำลังคบคุยอยู่ตอนตอนนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าเราไปคาดหวังว่าอยากจะให้มันเป็นอย่างที่เราคิดได้ให้เร็ว หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ แต่ว่าเราก็ยังไม่เป็นอย่างนั้นนะ มันเหมือนว่าคุณผิดหวังมาก่อนหน้านี้แหละ แล้วก็เรื่องราวมันก็อาจจะพักกันไป แต่เรานะคะพยายามที่จะกระตือรือร้น และก็พยายามที่จะยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะ ความสุขนะคะไพ่เก้าถ้วย คุณยังรักษาความรักความห่วงใยนี้ไว้อยู่นะคะ ความผูกพันนี้ไว้อยู่นะคะสำหรับตุล นะ The Tower แล้วก็สี่ถ้วยด้วยนะคะ ความรักมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิด เขาอาจจะให้เราในระดับหนึ่งหรือว่าความสัมพันธ์มันเหมือนคบกันมานานแล้วอะแต่เขาก็ไม่พัฒนา หรือว่านะคะ อยู่ในช่วงที่ว่าเขาอาจจะโสดอยู่ด้วย แล้วก็เออต่างคนต่างอาจจะ กำลังดูดูคบๆนะ แต่ว่าก็อาจจะ อืมมันมันมันทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่กระเตื้องหรือว่าไม่พัฒนาในช่วงระยะเวลานะคะ ที่ควรที่จะพัฒนาได้แล้วแหละเนาะ ก็นี่แหละนะคะ ชาวราศีตุลอาจจะต้องอืมรู้สึกผิดหวังหรือว่ารู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่ในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะเออหันหน้ามาคุยกันหรือปรับความเข้าใจกันหรือว่าเอออยากสานความสัมพันธ์ไปต่อได้นะคะ ตัวนี้คุณพยายามที่จะทำให้มันดีกว่าเดิม ไพ่นะคะ ไพ่ The World แล้วก็ไพ่อิสระเนาะไพ่ The Fool นะเห็นไหมคะคุณพยายามปลดแอกตัวเองนะชาวราศีตุล ปลดพลังงานที่มันทำให้ลบๆหรือว่าพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บเป็นฝ่ายเจ็บแต่คุณก็ฟื้นได้เร็วพอสมควรคุณพยายามคิดบวกพยายามที่จะอ่าปรับเปลี่ยนมุมมองในความคิดในเรื่องความรักของคุณนะคะจริงๆแล้ว The World นะคะมันเป็นสิ่งที่ อ่าบางท่านนะ นะคะบางท่านอาจจะ มีความผูกพันหรือว่ากำลังคบคุยกับชาวต่างชาติอยู่ก็ได้นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าต่างคนต่างอยู่ห่างไกลกันและกันเนาะดังนั้นนะคะเรารู้สึกว่าเราพยายามที่จะดึงความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ถึงแม้เขาจะอยู่ที่ไกลนะคะแต่เราก็พยายามดึงเขาไว้นะเป็นไพ่ The World แล้วก็ไพ่ The Fool นะคะรู้สึกเจ็บรู้สึกว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดเลยนะคะตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปแล้วนะคุณกำลังพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีกำลังลุกขึ้นสู้อีกครั้งนะคะในความสัมพันธ์ที่ ยังไม่แน่นอนหรือว่ารู้สึกว่ามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในความรักของคุณนะในช่วง เดือนพฤษภาคมนะคะบางท่านอาจจะมาดูคลิปในช่วงเวลาที่ไม่ใช่ในเวลาที่แม่หมอพูดก็ได้นะคะ ดังนั้นเหมือนกับเราคุณพยายามปรับเปลี่ยนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นพยายามที่จะดึงเขาไว้หรือรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ สำหรับความรักชาวราศีตุลที่กำลังมีปัญหาหรือว่าที่กำลังรู้สึกว่าเออเราเจออุปสรรคใดๆนะคะก็มีเกณฑ์ว่านะก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาหากันได้อีกนะแต่ว่าหรือว่ากลับมา เอ่อยังปกติได้อยู่แต่ว่ามันก็ต้องปรับเปลี่ยนความคิดปรับเปลี่ยนความรู้สึกนะคะของชาวราศีตุลนะพยายามที่จะ เอ่อเมตตาพยายามที่จะเข้าใจเขามากขึ้นนะความสัมพันธ์คุณน่าจะ สานต่อไปได้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่ต่อนะคะ เขาคิดอย่างไรตอนนี้นะคะเขาคิดอย่างไรกับชาวราศีตุลนะคะคนที่กำลังเข้ามาตอนนี้ ที่คุณกำลังคิดคิดถึงเขาอยู่เนาะ ชาวราศีตุลนะคะด้านล่างไพ่ด้านบนเป็นเขานะคะเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นด้านบนเป็นของชาวราศีตุลด้านล่างเนาะสลับกันนะคะคราวนี้แต่ว่าแม่หมอนะคะจะเปลี่ยนนะคะเป็นด้านล่างด้านล่างเป็นชาวราศีตุลด้านบนคนที่เข้ามาคบกับชาวราศีตุลเพราะว่าไพ่ชุดแรกนะคะเป็นสิบดาบคุณรู้สึกว่าคุณต่อสู้คุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังแน่นอนนะคะความถูกต้องบางอย่าง นะคุณอาจจะคบกำลังคุยคุยกันอยู่แต่คุณรู้สึกว่าเขาไม่เป็นอย่างที่คุณคิดคุณก็อาจจะผิดหวังหรือน้อยใจได้นะคะแล้วก็แต่ว่าคุณก็พยายามปรับเปลี่ยนนะคะพยายามที่จะเปิดใจกว้างมากขึ้นพยายามที่จะเออรับฟังเหตุผลนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะ หันหน้ามาคุยกันส่วนเขาเป็นไพ่แฮงแมนแล้วก็ไพ่สองเหรียญส่วนคุณ ส่วนชาวราศีตุลเป็น เด็กถือเด็กถือเหรียญนะคะบางท่านเป็นตุลนะคะเป็นมังเป็นตุลเป็นเมษนะคะ ไพ่ Emperor ขึ้นมาทั้งสอง หมายความว่าตุลก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเชื่อตัวเองมากพอสมควรนะและเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าเออมีจุดมุ่งหมายมีเหมือนกับว่ามีจุดยืนหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความมั่นคงนะคะกับสิ่งที่ทำ ดังนั้นนะคะไพ่ด้านล่างเป็นชาวราศีตุลไพ่ด้านบนเป็นคนที่เข้ามาคุยเนาะคุณรู้สึกว่าคุณคบกับเขานะคะกับเรื่องคบกับเขามานานเนาะ คบกับเขามานานนะคะคุณก็พยายามที่จะเออปัญหามากมายนะที่ เข้ามานะสำหรับชาวราศีตุลกับ ความรู้สึกมากมายที่เราอาจจะต้องแบกภาระหรือว่าคบหากันมาเนี่ย นะคะเขาอาจจะหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่าเออมันทำให้คุณกลุ้มใจหรือว่ามีความรู้สึกอยู่ในใจบ้างแต่คุณก็พยายามที่จะเข้มแข็งนะคะทำให้คุณอ่อนแอเนาะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นมานะคะคุณพยายาม ดูแล้วเป็นคนเก่งเป็นคนเชื่อมั่นทำให้คนอื่นแบบว่าเออรู้สึกว่า เรานะคะ ก็เป็นตัวของตัวเองนะเป็นตัวของตัวเองเป็นคนที่ มีจุดยืนนั่นแหละนะรู้สึกว่าแข็งแกร่งอีโก้อะไรอย่างนี้นะก็มีบ้างซึ่งเขาก็มีเราก็มีนะแล้วเราก็เหมือนกับว่านะคะรักษาความสัมพันธ์คบคุยกับเขามาและความถูกต้องแล้วก็ไพ่ The World แล้วก็เด็กถือดาบนะคะบางครั้งเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะหรือเขาเงียบก็ได้ไพ่ของเขาเป็นไพ่ Hanged Man ไพ่สองเหรียญเหมือนกับว่าเขาเป็นคนค่อนข้างเงียบแต่ความสัมพันธ์คุณก็คบกันมานานนะคะความสัมพันธ์นี้ก็คบกันมานาน Wheel of Fortune คือโชคชะตาไพ่โชคชะตาอยู่ที่ตำแหน่งเขาจะหมุนเข้าหรือหมุนออกนะคะความสัมพันธ์นี้อยู่ที่ตัวเขาด้วยแหละนะคะแล้วก็เขากำลังพยายามที่จะเออนะคะสองเหรียญหนึ่งถ้วยแล้วก็ Emperor พยายามที่มุ่งเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะและความรู้สึกดีๆให้กับคุณเหมือนกันนะชาวราศีตุลเมษมีเอ่อ คนที่เข้ามาคุยเขารู้สึกดีๆให้กับเรารู้สึกว่ามีบุญสัมพันธ์มีความรู้สึกว่าเออนะคอยช่วยเหลือกันและกันนะคะสองเหรียญก็คือประคับประคองในความสัมพันธ์มา แต่เรารู้สึกว่าเราไปอาจจะมี อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นสิ่งที่คุณต้องการทำให้ทำให้ฝ่ายคุณนะคะฝ่ายทำให้ชาว ราศีตุลต้องเป็นฝ่ายที่เสียใจนะคะ The Tower โค่นลมนะความผิดหวังนะคะ แล้วก็พยายามลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากที่พยายามเคลียร์ตัวเองแล้วนะ จากที่คบคุยกับเขา แต่เขาอาจจะเป็นคนที่เงียบๆ หรือว่าดูวันเวลาไปดูเฉยๆ แต่วันเวลาเนี่ยเหมือนกับเขาคบเรามานานพอสมควรความสัมพันธ์นี้นะคะ ดังนั้นนี่แหละบางครั้งเราต้องการความถูกต้องต้องการความชัดเจนในบางท่านอยู่ในสถานะแค่ แบบว่าสถานะคนคุยเนาะก็อยากจะชัดเจนมากกว่านี้ว่าเขาจะเลือกเราจริงหรือเปล่านะคะ แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะเก็บตัวแล้วก็มุ่งไปเรื่องของ การคบมากกว่าไม่ได้ไปแบบรีบเร่งดังนั้นดังนั้นนะคะ ทำให้ชาวราศีตุลต้อง รู้สึกนะรู้สึกลุกขึ้นสู้รู้สึกแบบว่านะเราต้องมาปรับเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองใหม่นะคะ จริงๆแล้วเขาก็รู้สึกดีๆกับเรามากมายเลยนะคะไพ่ของเขาค่อนข้างเป็นไพ่ถ้วยไพ่ ไพ่ Wheel of Fortune แปดไม้เท้าเนี่ยนะคะสองเหรียญก็ประคับประคองความสัมพันธ์มาเรื่อยๆสำหรับเขานะแต่สำหรับเรานี่เหมือนกับ นะคะแต่สำหรับเรานี่เหมือนกับว่าเออมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเรารู้สึกเสียใจแต่เราก็ลุกขึ้นได้พูดได้อีกครั้งงั้นเรามาดูหน้าไพ่ค่ะเขาคิดอย่างไรคะ อ่าหน้าไพ่ว่าสรุปแล้วเป็นอย่างไรไม่ใช่เขาคิดอะไรนะคะมีแนวโน้มที่จะ สานความสัมพันธ์หรือไม่ ความสัมพันธ์นี้ยังไปได้เรื่อยๆนะคะความสัมพันธ์นี้ยังไปได้เรื่อยๆมันใช้เวลาด้วยแหละนะดูแล้วนะคะความสัมพันธ์นี้เนาะ Emperor ขึ้นตลอดเลยนะคะอ่า เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ดูแล้วมีความอ่อนและแข็งอยู่ในคนคนเดียวกันนะคะ นะคะความสัมพันธ์คุณเหมือนกับแต่มันก็ยังมีความลังเลอยู่บ้างในความสัมพันธ์เนาะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เป็นอย่างที่คุณคิดคุณคาดหวังไว้เท่าไหร่แต่คุณก็ยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะชาวราศีตุล ขออีกหนึ่งใบค่ะ กับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเป็นการตัดสินใจระหว่างคนสองคนและเขาอาจจะฝ่ายที่เข้ามาคุยกับเราก็เหมือนกับว่าเขาพยายามมีพยายามรับ เหมือนกับว่าพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปอยู่แหละแต่ว่า Wheel of Fortune คือโชคชะตาด้วยนะคะว่าเออจะมีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้มากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับเราเราอาจจะไปคาดหวังหรือว่าไปกดเกณฑ์มากเกินไปหรือกดดันตัวเองมากเกินไปนะคะทำให้ฝ่ายเราทำให้รู้สึกว่าชาวราศีตุลต้องสู้นะเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้สำหรับเรื่องของความรักนะคะของชาวราศีตุลในช่วงพฤษภาคมอาจจะเป็นไปได้ว่าทางฝั่งเขาอาจจะยังล่องลอยอยู่ยังไม่ชัดเจนแต่ว่าเหมือนกับว่าเออแต่มีความรู้สึกจริงใจให้กับเรานะแต่สำหรับเราบางทีเราอาจจะเร่งรีบความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะรู้สึกว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเท่านั้นเองแต่เรามาปรับเปลี่ยนให้เวลากับเขาดูนะคะมันก็มีเกณฑ์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราจะได้คำตอบนะคะแล้วก็น่าจะดีขึ้นมากกว่าเดิมเนาะเพราะไพ่ตำแหน่งนะคะโชคชะตาอยู่ที่ฝั่งเขานั่นหมายความว่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอนเขาอาจจะเอออาจจะช้าก็จริงอยู่อาจจะไม่เข้าใจตัวเขามากเท่าไหร่แต่ว่าบางทีวันเวลาอาจทำให้คุณเข้าใจมากขึ้นหรือว่า มันมันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ ก็อย่างไรแล้วก็พิจารณาสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะ อย่าซีเรียสนะคะ ไว้เป็นนิยายเป็นนิทานเรื่องหนึ่งนะ ตรงก็ไว้เป็นแนวทาง ไม่ตรงก็เดินผ่านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอด ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราพบกันใหม่ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ